หมากพูดถึงปมมิ้นต์มายินดีงานแต่ง แต่ถูกโยงดราม่าในอดีต ถือเป็นโมเมนต์ดีๆที่ได้รับความสนใจมากๆจากงานวิวาห์ของหมากปริญและคิมเบอร์ลี่กับโมเมนต์ที่ มิ้นท์ชาลิดาไปร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว ซึ่งจุดประเด็นให้โลกโซเชียลขุดโยงไปถึงเรื่องราวในอดีตระหว่างหมาหะกับมิ้นท์ ที่เคยบาดหมางกันมาก่อนนำกลับมาพูดถึงกันอีกครั้ง กลายเป็นประเด็นถกเถียงสะเทือนโซเชียลทันที ล่าสุดหนุ่มหมากมีโอกาสได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เจ้าตัวบอกว่า ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เราทุกคนผ่านอะไรกันมาเยอะและเราได้เคลียร์ใจกันไปแล้วหมดทุกอย่าง เราได้พูดไปหมดแล้วแล้วก็เราโตโตกันมากๆแล้วทุกอย่างเราทิ้งไว้ข้างหลังตอนนี้เราเดินหน้า เราไม่หันกลับไปมอง หลายคนก็ดีใจไปกับเราในโมเมนต์นั้น มันเหมือนเราปลดล็อกมันหาย และอีกอย่างเราก็ไม่อยากไปพูดถึงมันอีกแล้ว อีกต่อไปกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด เพราะมันเป็นอดีตที่มันผ่านไปแล้ว และเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว เราอยู่ตรงนี้อยู่กับปัจจุบันดีกว่าส่วนตัวเราก็ชื่นใจ ก็ดีใจที่คนเห็นแล้วก็ชื่นใจไปกับโมเมนต์นั้น